อันนี้ สั่ง labubu ตัวใหญ่ มาจาก จีนอีกแล้วนะครับ เป็น labubu จาก popland นะครับ อันนี้ของมี น่าจะมีอยู่ที่ไทยนะครับ อันนี้คือการขนส่งมาเนาะ ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่า <laughs> ข้างในเป็นตุ๊กตา กล่องอาจจะมีบุบกับการขนส่งมาบ้างนะครับ นี่นี่ตามสภาพ เสร็จสีปึ๊บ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  ลอกๆเห็นตรงนี้นิดหน่อยนี่ เราจะมาเก็บ ซีลดีจังเลยวะ เอาละ น้องมันม่วง ตัวใหญ่ ไม่มีของเคสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อยู่ในถุง อยู่ในถุงแบบนี้ก่อน เหนียวมากของนี้ โอ้ยชิบหาย ขนนุ่ม ต่างจากของปลอมที่เคยเห็นมากเลย อ่ามีแท็กมาอีกเหมือนเดิมนะไหนดูซิมีอันนี้หรือเปล่า นี่สัญลักษณ์นี่ นี่จาก popland นี่ popland จะต้องมี แท็กนี้จะเป็นนี่ popland อีกแล้ว popland นี่ น้องขยับ ขยับได้ไหม อ่าเฮ้ยขยับขาได้ อ่าขยับขาได้ขยับขาได้ มือมือ แขนขยับได้ อ่ามีข้อต่อนะมีข้อต่อนี่มีข้อต่อเห็นไหมแขนกับขามีข้อต่อนะตุ๊กตานุ่ม หัวขยับหัวขยับได้อีก โอ้ย สมราคามากขนก็จะมีปุยๆหน่อยอุ้ยแต่นุ่มขนนี่ มีหิมะหน่อยๆ ได้มาคุ้มมากเลยตัวนี้สีมันม่วงคนไม่ค่อย คนน่าจะไม่ค่อยสั่งกันเลยดูสิ โอ้ยน้อง น้องน่ารักมากเลย น้องขยับหัวขยับแขนขยับขาได้ ดูสิกลิ่นมันม่วงด้วยนะ อืมกลิ่นมันม่วงเลยนะ โอเค อ่าได้น้องมันม่วงมาแล้ว จาก popland นี่ใครที่ชอบ ใครที่ไม่มีแบบจะไปซื้อพวกมักกะลงมักกะลองรุ่นนั้นนะนี่ รุ่นนี้ก็ได้เหมือนกันนะ นุ่ม ขนฟูฟ่อง จบการรีวิวตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ของแท้จาก popland